เฮ้ยอยากเติมแต่แพงจัง ไม่ต้องห่วง เรามีร้านแนะนำนั่นก็คือ Elasticshop เพราะราคาถูกปลอดภัยเติมไว ขนาด The Flash ยังตามไม่ทัน และยังไม่หมดแค่นั้น ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และไม่ refund ด้วยนะจ๊ะ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิป รออะไรกันอยู่ไปกดกันได้เลย ก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม Summoners War Chronicles กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็เหมือนกับคลิปที่แล้วเลยนะครับผมก็คือเราจะรวบรวมทุกอย่างนะครับผมมาบอกในคลิปเดียวนะครับอย่างเช่นคลิปที่แล้วนะครับผมเป็น EP ที่1นะครับก็คือรวบรวมตั๋วสุ่มและก็เพชรนั่นเองนะครับผมทุกๆอย่างเลยในการหานะครับวันนี้ครับเราจะมารวบรวมทุกอย่างที่สามารถเพิ่มพลังให้กับตัวเองได้นะครับผมนั่นแหละไม่มีอะไรเลยครับผมเป็นการรวบรวมทุกๆอย่างครับผมไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่รู้อยู่แล้ว หรือว่าเป็นสิ่งเล็ก ๆ ที่บางคนอาจจะไม่รู้ ผมก็เพิ่มมาให้แล้วนั่นเองนะครับเราจะมาเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่เป็นเสียเวลาแล้วกันนะครับเริ่มที่อย่างแรกนะครับผมเข้ามาที่ตัวละครเราเลยครับผม summoner นะครับอันนี้ก็จะมีหลาย ๆ อย่างเลยนะครับก็คือการที่อาวุธของเราเนี่ยผมจะมีหลายสายใช่ไหมแล้วก็รวมถึงเครื่องประดับนะครับเราสามารถอัปเกรดมันได้นะครับผม ยิ่งอุปกรณ์ของเรานะครับผมดาวเยอะเท่าไหร่นะครับผม stack มันก็จะเพิ่มเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับทำให้ค่าพลังเราเพิ่มเยอะด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราตีบวกอุปกรณ์เว้ยนั่นแหละไม่มีอะไรมากมายผมการตีบวกอุปกรณ์นะผมก็จะบวกไปเรื่อยๆผมบวกบวกบวก1บวก2บวก3บวก4บวก5ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมก็ไม่ยากนะครับซึ่งการบวกตรงนี้ผมก็สามารถเพิ่มค่าพลังให้กับเราได้ และการฝังอัญมณีก็สามารถเพิ่มให้กับเราได้อีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็นี่เลยนะครับเป็นการฝังนะครับอย่างเช่น เราอยากจะให้ crit damage เขาเยอะๆเราก็ใส่ได้ อย่างเช่นอันนี้ครับผมง่ายๆเลย เพิ่ม crit rate ให้กับตัวละครของเราก็ได้ครับผมถ้าเราอยากให้ skill crit rate มันแรงขึ้นอะไรประมาณนั้น หรือว่าจะใส่ def ให้กับมันก็ได้ครับผมแล้วแต่เราเลยนะครับอันนี้ก็สามารถไปฟาร์มได้อยู่แล้วนะครับผมไม่ยากนะครับผมโอเค อุปกรณ์นะครับผมอย่างที่ผมพูดไปยิ่งเก่งยิ่งดีครับผมเราสามารถหาได้จากไหนบ้างครับผมสามารถหาได้จาก dungeon นะครับผมรายวันนะครับผมมีให้นั่นเองนะครับ อันที่3นะครับผมนี่เลยนะครับนี่เลยเห็นไหมทุกคนก็จะมีอาวุธให้ฟาร์มนะครับผมก็สามารถมาเลือกฟาร์มมันได้แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันจะมีทั้งออฟรองและออฟหลักด้วยนะครับผมมันก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะอย่างที่2ครับผมก็คือการประมูลนะครับการประมูลตรงนี้นะครับผมเป็นการซื้อนะครับผมก็สามารถมาซื้ออุปกรณ์ที่เราต้องการได้ละกันนะครับผมซึ่งเราสามารถหาแต้มในการเอามาขายของได้จากไหนก็คือ สามารถเอา dungeon นะครับผมนี่เลยครับผม dungeon ที่เราจะฟาร์มแล้วเอาของมาขายได้คือตรงนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับเราสามารถฟาร์มของตรงนี้นะครับเพื่อเอาไปขายแล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์ได้หรือว่าซื้อของจิปาถะได้นี่นะครับผม อย่างที่3นะครับผมทำ quest จิปาถะนะครับซึ่ง quest จิปาถะเนี่ยมันก็จะแจกของอยู่แล้วนะครับผมบางครั้งครับผม quest ก็จะมีอาวุธ drop ให้เรานะครับผมหรือว่าตรงนี้ครับผมภารกิจตรงนี้ก็จะมีอาวุธ drop ให้เราเหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็แล้วแต่นะครับผมว่ามันจะ drop อะไรให้เราเนาะอย่างที่4นะครับผมเราสามารถ craft ได้ด้วยนะครับผมสำหรับคนไม่เคยเล่นเกมนี้ละกันนะครับผมก็มันจะมีระบบ craft ให้กับเราได้ด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเกมนี้อัพลง craft โคตรยากเลยนะครับผมผมพูดตรงๆเลยนะครับแต่ก็สามารถมา craft ได้นี่นะจ๊ะโอเคนี่ก็จะเป็นแหล่งหาอุปกรณ์แล้วก็นี่คือแหล่งแรกนะที่สามารถเพิ่มค่าพลังนะครับก็จะงงๆหน่อยหรือเปล่า อย่างที่2นะครับผมอยู่ที่ตัว Summoner เหมือนเดิมนะครับผมก็คือ skill นะครับผม skill นะผมสามารถอัปเกรดได้ด้วยนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับเราสามารถอัปเกรด skill ได้นะครับแล้วก็จะเพิ่มค่าพลังให้กับเรานะครับหรือว่าเราจะมาเพิ่มให้แต่ละธาตุก็ได้เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำอะไรตรงนี้ก็จะเพิ่มให้เหมือนกัน แล้วก็จะมีเพิ่มเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับผมอย่างเช่น เพิ่ม skill cooldown นะครับผมหรือว่าเป็นการเพิ่ม damage ให้กับเรานะครับและอย่างเช่นอันนี้ก็คือเพิ่มหลบหลีกให้กับเราตอนแรกมันจะได้แค่1หลบหลีกใช่ไหมแต่พอเราอัพมาถึงอันสุดท้ายนะครับผมจะหลบหลีกได้หมด3รอบเลยนะครับก็อย่าลืมอัพไอ้ฝั่งนี้ด้วยนะครับผมฝั่งนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับผมและแถมเพิ่มค่าพลังให้กับเราด้วยในด้านอัพ skill แล้วก็อัพพรสวรรค์ตรงนี้นะฮะ และตัวละครของเรานะครับผม skill นะครับมันจะตันอยู่ที่เวล 60 ใช่ไหมทุกคน แต่เกมนี้นะครับผมจะมีปลด limit ให้กับตัวละครของเราได้ด้วยนะครับนี่เลยนะครับ เราสามารถผมฟาร์มพวกนี้ได้จาก dungeon อยู่แล้วนะครับผมและการฟาร์มพวกนี้มาเพื่ออะไร เพื่อตรงนี้เลยครับผมเลเวลของเราเนี่ยผมจะปลดล็อกมากขึ้น และ status ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้ตัวละครของเราเก่งกาจมากขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เข้าใจไม่ยากนะครับเพียงแค่ตรงนี้ก็คือการที่เพิ่มขีดจำกัดเลเวลให้กับเรานั่นเองนะจ๊ะและอย่างต่อไปนะครับผมก็คืออัพทักษะให้กับตัวเองนั่นเองนะจ๊ะซึ่งทักษะนะครับผมก็สามารถอัพได้ด้วยเหมือนกันนะผมตรงนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับอันนี้จะเป็นทักษะให้กับตัวละครของเรานะครับอย่างเช่นอัพพลังโจมตีให้กับ summoner ของเรานะครับผมอัพ crit damage นะครับผม crit dam อะไรตรงนี้ก็สามารถมาอัพเกรดกันได้ละกันนะครับผมสับตรงนี้นะครับสามารถอัพได้หมดเลย ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เพิ่มค่าพลังให้กับเราได้เหมือนกันนั่นเองนะจ๊ะตรงนี้นะฮะนี่เลยนะครับผมเขาจะบอก status หมดเลยนะครับที่เราได้อัพไป อย่างหนึ่งก็น่าจะเป็น costume ด้วยนะครับผม costume ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะเพิ่มค่าพลังด้วยนะครับอย่างเช่นนี่เป็นเซตนะครับก็จะเพิ่มค่าพลัง 400 HP เห็นไหมทุกคน อันนี้ก็จะมีบอกหมดเลยนะครับ จะเพิ่มให้กับตัวละครหลัก เพิ่มให้กับตัวละครตัวนู้นตัวนี้ก็จะมีบอกหมดเลยนะครับ ผมก็สามารถเข้ามาดูกันก่อนได้นะผมสำหรับด้านแฟชั่นนะครับผม ซึ่งของมันก็จะแตกต่างกันไปครับผมสำหรับ stat ต่างๆครับผม มันก็จะเพิ่ม def บ้าง เพิ่ม HP บ้างนะครับผม เพิ่มพลังโจมตีบ้างนะครับผม ก็แล้วแต่ costume ละกันนะฮะ โอเค นี่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับตัวหลักเรา แล้วก็ตัวรองของเราก็คือ monster นะครับผม monster ของเรานะครับผมก็นี่เลยนะครับ monster นะครับผมการอัพตัวละคร monster นะครับผมอัพตั้งแต่เลเวลนะครับผมเลเวลตัวละครนะครับผมนี่เลยเดี๋ยวผมอัพให้ดูเลยละกันนะครับนี่นะฮะเราสามารถกดอัปเกรดได้นะผมแล้วเราอัปเกรดปั๊บนะครับพลังก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับ monster เรานะครับแล้วพลังทีมเราก็จะเพิ่มด้วย รวมถึง skill ก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับผมสำหรับ skill ตัวละคร monster นะครับซึ่ง skill สามารถเอาเดเดมอนมาอัพได้นะครับผมหรือเอาชิ้นส่วนนะครับตัวละครตัวมันเองนะครับผม10 ส่วนนะครับมาอัปเกรดได้นะครับผมแล้วก็สามารถเพิ่ม stack ของเลเวลได้แล้วนั่นเองนะครับเลยเขาบอกกันไงทุกคน 5 ดาวเนี่ยถ้า skill ไม่เต็มมันจะไม่เก่งนะครับเพราะว่าตัว 5 ดาวมันใช้ตัวละคร 5 ตัวมันเองอ่ะเยอะมากๆนะครับผมทำให้คนไม่ค่อยใช้งานกันนะครับถ้า skill ไม่เต็มนะครับแต่ถ้า skill เต็มปั๊บผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะฮะโอเค ต่อไปครับผมดูที่นี่กันบ้าง อันนี้จะเป็นการอัปเกรดดาวนะครับอัปเกรดดาวสำคัญยังไงนะครับก็คือพอเราอัปเกรดดาวนะครับผมมันไม่ได้แค่ได้แค่ดาวไงทุกคนมันได้ limit level ด้วยครับผมทำให้เลเวลเราตันมากขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าเราอัพตัวนี้เลเวลก็จะเพิ่มเป็น 50 แทนจาก 40 นะครับอะไรประมาณนั้นเลยนะครับพลังก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมทั้งโจมตี def แล้วก็ HP นะครับผมโอเค ต่อไปนะครับรวมถึง Awake นะครับผมการ Awake นะครับผมก็ง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่ทุกคนนะฮะไปหาไอ้ม่วงๆตรงนี้มานะครับผมจากรายวันหรือแลกก็ได้นะครับผมแล้วก็อัพไปเรื่อยๆนะครับซึ่งสำคัญยังไงนะครับผมมันจะเพิ่ม stack เล็กๆน้อยๆให้กับเราด้วยรวมถึงถ้าเราอัพมาสีม่วงตรงนี้นะครับมันจะเพิ่ม skill พิเศษให้กับเราด้วยนะครับนี่เลยนะครับมันจะเพิ่มเรื่อง skill พิเศษให้กับเรานะครับเห็นไหมมันจะมี skill ที่ทำให้ตัวละครเราเก่งมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าสำคัญมากๆนะผมก็อย่าลืมนะครับ monster เรานะครับควร awake ควรทำอะไรให้เสร็จทุกอย่างก่อนนะครับก่อนที่จะไปใช้งานจริงนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยคนเล่นใหม่นะครับเอาแค่3ตัวก็พอแล้วเนี่ยสบายเลยนะครับผมเนี่ย3ตัวนี้เนี่ยผมใช้งานสบายแน่นอนยันจบเลยนะครับยันจบเนื้อเรื่องเลยนะครับกล้าพูดได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็ใช้งานมาจนจบนะเนื้อเรื่องเลยนั่นเองนะจ๊ะและก็อย่าพึ่งนะครับผมไปอัพตัวละครมั่วแบบผมละกันนะครับผมเดี๋ยวทรัพยากรมันจะไม่พออัพตัวละคร3ตัวหลักตัวนี้เนาะผมก็แนะนำละกันนะครับผมควรดองนะครับเพิ่มอัพไป3ตัวนี้ก็พอแล้วนะครับผมอันนี้ลด cooldown เพิ่ม heal ได้อันนี้ buff ให้กับเพื่อนได้อันนี้ทำ damage แรงครับผมมีแค่นี้แหละและอย่างต่อไปนะครับผมที่จะสำคัญมากๆอย่างหนึ่งคือระบบ rune ครับผมซึ่ง rune นะครับเบื้องต้นเนี่ยทุกคนผมแนะนำว่าทุกคนหาเปอร์เซ็นต์มาก่อนอย่างเช่นผมเล่นตัวดาคอน damage ผมก็จะหาเปอร์เซ็นต์ damage โจมตีมาก่อนนะครับผมเห็นไหมผมก็จะใส่ไปก่อนนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็จะใส่เป็น crit dam ไปก่อนนะครับผมจะไม่หวังเรื่องเซตนะครับเพราะว่าเซตอะถ้ามันต้องมานั่งหาทีละเซตเซตเซตเนี่ยผมบอกเลยว่ามันนานเนี่ยผมมาเล่นนานผมแนะนำว่าให้หา op ที่มันคุ้มๆดีๆมาก่อนละกันนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมใส่มา HP เปอร์เซ็นต์เห็นไหมทุกคนซึ่งไอ้3ตัวเนี้ยผมแนะนำว่าอันเนี้ยใส่ HP ล้วนไปเลยครับผมอันนี้ครับผมไหนวะอันนี้นี่ใส่เนี้ยจะคุ้มมากๆแต่ถ้าทุกคนนะครับไม่มี HP เปอร์เซ็นต์แบบนี้ผมแนะนำว่าให้ทุกคนใส่แบบย่อยๆไปก่อนแบบมั่วๆไปก่อนแต่พอเราเล่นจบเนื้อเรื่องแล้วเราค่อยไปฟาร์ม rune เว้ยเราค่อยไปฟาร์ม rune นะครับผมแต่ถ้าทุกคนอยากจะรีบๆดันเนื้อเรื่องนะครับก็ทำแบบผมไปก่อนก็ได้ครับผมเอา rune ค้ากันไปก่อนนะครับผมแต่ op ที่แรงที่สุดนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับซึ่งระบบ rune นะครับผมมันยังไม่ได้มีแค่นั้นนะทุกคนนะผมกดเข้าให้ดูแล้วใช่ไหมเนี่ยมันจะมีนี่ครับผมการแฝง stack เล็กๆน้อยๆให้อีกเย็ดเค motherfucker <laughs> มันยังมีผสมมาอีกนะครับอย่างเช่นนี่ครับผมใส่เป็น crit dam ให้กับเขา 2.4% นะครับทำให้ crit dam แรงขึ้นอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมแล้วก็สามารถมาเลือกใส่กันได้ละกันนะครับผมอย่างเช่นเราใส่ไปอีกเอา crit dam เอา crit rate เพิ่มไปอีกเอาไปดินี่ผม rune นี้จะสามารถได้ทั้ง crit dam แล้วก็ crit rate เพิ่มเข้าไปอีกนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็เพิ่มค่าพลังให้กับเราได้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะรวมถึงการตีบวกนะครับผมก็สามารถตีได้เหมือนกันนะครับผมเกมนี้ก็เหมือนกับเกม Summoners War ภาคที่แล้วเลยนะครับก็ตีได้ถึง 15นั่นเองนะครับผมและ stack ก็จะเพิ่มขึ้นไปนั่นเองนะจ๊ะอัพไปให้เลยนี่เห็นไหมพลังก็จะเพิ่มขึ้นมาและรวมถึงได้ crit dam เพิ่มมาอีกดวงดีไปอีก ขอบคุณมากๆเลยเจมประมาณนี้แหละทุกคนเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมรู้สึกว่าทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับผมนี่เลยครับผมเข้ามาที่ book นะครับ book เกี่ยวอะไรเกี่ยวอย่างยิ่งเลยนะครับก็คือการที่เรานะครับได้ตัวละครซ้ำๆมามากขึ้นเท่าไหร่นะครับผม stack ก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นเท่านั้นเฮ้ยทุกคนอาจจะงงนะครับว่าเอ้าได้ตัวละครเยอะมามันจะทำให้ตัวละครเราเก่งยังไงนะครับกดเข้ามาที่ตัวละครตัวหนึ่งครับผมนี่เลยเข้ามาที่ไอ้ผีตัวนี้เลยนี่ครับผมตัวละคร monster ธาตุไฟนะผมจะบวก HP เพิ่มอีก 13% และถ้ายิ่งอัพเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะผม stack นะครับผมก็จะบวกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยันสุดท้ายเลยนะครับซึ่งผมบอกให้เลยว่าตรงนี้จะเป็นแหล่งที่ดีมากๆเลยนะครับทำให้ค่าพลังเราเพิ่มเยอะมากๆนะครับผมซึ่งการที่เราจะได้แบบนี้ก็คือการที่เราได้ตัวละครตัวมันเองเยอะๆนะครับผมและมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยมาทุกคนเดี๋ยวผมจะลองให้ดูหน่อยละกันนะครับผมหนึ่งอย่างนะครับอย่างเช่นตัวละครตัวนี้ครับผมถึงตามที่มันกำหนดแล้ว60กดไปเลยครับปึ๊บเห็นไหมเพิ่มมา22หน่วยนะครับ พออะไรเพิ่ม def ให้กับเราบวก10นะครับแค่นั้นเลยครับผมตรงนี้จะเป็นแหล่งที่ผมรู้สึกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับเราสุ่มตัวละครเราไม่เสียเปล่าแน่นอนนะครับผมนี่เลยนะครับมันจะบวกทีละ10แหละแต่ถ้ารวมกันมันก็หลักร้อยนะผมเห็นไหม452นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับสุ่มตัวละครเสร็จปั๊บนะครับผมมากดรับตรงนี้ได้นะครับผมก็ได้ค่าพลังฟรีก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมรวบรวมมาในคลิปเดียวนะครับผมในการเพิ่มค่าพลังให้กับทีมของเรานะครับผมถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับผมแต่ใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้แล้วมาเห็นก็สามารถดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้ละกันนะครับผมทั้งการเพิ่มค่าพลังโจมตีและรวมถึง3ตัวละครหลักที่ควรใช้งานละกันนะครับผมแต่ผมจะแยกคลิปแล้วก็ไปชี้แจงให้ทีนึงละกันนะครับทำไมถึงเล่นแค่3ตัวก็พอแล้วนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.